ทำไมคะ
นู่น
เจอเป้าหมาย ไปดูนะคะ เป้าหมายก็คืออะไร
เคียงก่อน
โอ้โห มีเป้าหมาย เบรกลากล้อ จะเอาอะไรคะ คุณหมอ
เสี้ยนผี
อย่าหันก้นใส่กล้องนะจ๊ะ นี่นะคะ ผักเสี้ยนผีนะคะ เอาไปทำยาอะไรคะ
ทำยาแก้ฝีภายใน
ฝีภายในนะคะ สมัยตะกี้เพิ่นเอิ้นว่าฝีภายในนะคะ นี่ ขางทางนะคะ เนี่ย เจอไม่ได้ เจอต้องจอด นู่น
หลายอยู่
วิถีหมอยา เราวิถีครีเอเตอร์ นี่นะคะ ข้างทางจะๆเลยจ้ะ เอาทุกดอก นอกจากไปทำยาเกี่ยวกับฝีภายในแล้วนะคะ น้ำมันผักเสี้ยนผีของเขาก็กำลังมาแรงนะคะ มีคนสั่งตลอด นี่นะคะ ทำสดๆนะคะ ผู้ใดสนใจวิธีทำก็มาเรียนเอา เราบ่แพงดอก ช่วงนี้เราปล่อยของ นี่นะคะ เนี่ย ข้างทางนะคะ เนี่ย เยอะแยะ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ ข้างทาง นี่จ้ะ ไปจ้ะ ยาวๆ เราถ่ายคลิป วิถีหมอยาก็ถ่าย ก็เอายาไป วิถีครีเอเตอร์ก็ถ่ายคลิปนะคะ จัดไปค่ะ เอาให้หมด กำลังพอดี คือพอถอนบ่ขึ้น
ฮะ
ถอนไม่ขึ้นเหรอ
ตอนติดเยอะ
เอาหากมานำ น่าจะได้ดี ถอนเถอะจ้ะ เบรกลากล้อ เอาตลอด
เบรกลากล้อเพื่อป่านี้
นี่นะคะ เอาให้หมด นู่น ของเป็นสาย นี่นะคะผักเสี้ยนผี กับหนองฝีนะคะ ผู้ใดเป็นฝีทางในก็สามารถเอาไปต้มกินได้เลยนะคะ ใส่อย่างเดียวก็ได้นะคะหรือสิว่าใส่ยาพวกประเภทครับหนองฝีก็ตัวนี้นะคะต้มกินดีนักเลย พ่อหมอจะเอาให้หมดเลยนะคะ ฟาดอีก ฟาดเอาดินออกพร้อม ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำสมุนไพรนะคะนี่ ที่เราถอนมาแล้วนี่ เอามาสับนะคะสับขนาดไหนคะคุณหมอคะ3 ข้อนิ้วมือ
หรือจะสี่
หรือ4 ข้อนิ้วมือ
เราจะได้เข้าถุงพลาสติกได้ง่ายขึ้น
สาเหตุที่สับนี้ก็คือสำหรับเราแพ็คใส่ถุงใช่ไหมคะ ถ้าเราแบบปุ่มๆไปต้มได้เลยไหมคะ
ได้
ทำยังไงคะถ้าตุ้มๆไปต้ม
ปุ้มๆเลย
วิธีทำนะคะ
ไม่ต้องยุ่งยากเลย
อันนี้คือสำหรับเราทำกินของเรานะคะเนี่ย
หนึ่งกำมือนี่
นี่ปุ่มๆนี่สิ
ต้มกินแก้ปวดเข่าปวดตามข้อลมเข้าข้อ เพราะยาตัวนี้มันจะรักษาลมได้ดีขับหนองฝีได้ด้วยนี่ เวลาเขาไปทำน้ำมันเขาก็มาทา มันจะทำให้ไล่ลมเพราะ มีคุณสมบัติในเรื่องของฤทธิ์ของมันที่มันเบื่อเมาด้วย แล้วก็ร้อนด้วย เข้าไป ละลาย หรือไม่ก็ไปกระตุ้นไปเผาผลาญ ทำให้ลมเดินได้สะดวกขึ้น อาการปวดตามข้อก็จะหาย กินเข้าไป คนที่อักเสบภายใน มีฤทธิ์อันออกไปในทางเบื่อทางเมา กินเข้าไปมันก็จะไปช่วยในทางธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็จะซ่อมร่างกาย ทำให้ร่างกายเราดีขึ้น หายอักเสบภายใน และขับหนองฝีได้เป็นอย่างดี
ขับหนองฝีนะคะผู้ใดมีอาการดังกล่าวนะคะสามารถนำไปต้มได้แต่ว่าคันเฮาแบบสิเก็บไว้โดนๆนะคะเฮาก็เอาไปตากนะคะเนี่ยสำหรับการตากนะคะหรือสิมัดเป็นอ่อมป้อมคือหมอเฮ็ดเมื่อกี้แล้วก็ใส่ตอกนะคะใส่ตอกไปมัดก็ได้นะคะสำหรับเฮาใส่
แห่ง รักษาโรคเก่าได้น้ำด้วย
แก้ปวดโรคเกาต์ได้พร้อม
อาการปวดลมเข้าข้อพวกนี้
นะคะวิธีการสับนะคะเนี่ย สับออกมาก็สิเป็นลักษณะนี้นะคะเนี่ยเข้าถุงง่ายๆคันเฮาสับมุนนะคะมันก็สิเป็นลักษณะชาไปนะคะก็สิ มุนหลายก็เพิ่นก็สิว่ายามุนโพดนะคะใส่ห่อบ่งามนะคะคันเฮาสับประมาณนี้เข้าถุงก็ง่ายนะคะเนี่ย นี่นะคะกำลังสับกันอยู่นะเนี่ยค่ะ ใครมีปัญหาก็สามารถเอาไปต้มกินได้นะคะ